ไม่ไปแทงกันบนเรือแล้วก็อยู่ข้างล่างดูกัน ไม่ดีกว่าเหรอ
ดูมันกดเดี๋ย
ต้อง ลบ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 
ว่าที่ลาจีนี่ยังไง
เขาคือใครเอาเขาสักหน่อยไหม
เฮ้ย วืด แต่เงิบ
เฮ้ยไม่เงือบ
มันก็เงิบเหมือนกัน
ยังพีพีกันอยู่เมื่อกี้
เอ้า
เห็นแล้วฟองกดอิสปายืนข้างบินเมื่อกี้
ขี้ขี้ขี้
บินยืนพูม่าไว้ยังไงก็รู้หนกไปเล่นบินก่อน
เฮ้ยมัน ไม่ได้คัดมันไม่ได้คัด คัดไม่ทัน
เอ้ยไม่ต้องเชียร์ไม่ต้องเชียร์ดูอย่างเดียวก็พอแล้ว
ยังไงหนงก็ล้าง
เดี๋ยวไอ้แสนมันใช้จิตวิญญาณของมันเอง
จิตวิญญาณ
เออจริงจริงจริง ไอ้คนเรามันคิดอีกอย่างไงแล้วคนเราก็จับอีกอย่างนึง
แต่มันรอเสร็จแล้วเหรอพี่ อ่ะเดี๋ยวไป ห้องไหนห้องเดิมปะ
พกใบเล็กกัน
ไอ้หนงไม่ต้องเชียร์หนงแค่ดูก็พอแล้ว
ยืนคอมแบทผมก่อนไหมล่ะ
สับไม่ได้สับบัฟหาย
พี่เกณฑ์ผมมาเข้าพีพีนะ
ทำไมวนจังวะ
เอาลบ
เล็กแล้วยังไง เล็กกันแล้วไม่ไรโด
น่า
อยู่ครับพีพี่
เย่ <laughs>
เดี๋ยวลองของให้ดูว่าน้องแน่นหรือเปล่า
ถูกต้อง
ไอเพนก็ดีนะเวลาไลโดมันไลโดไม่โดนขัด
เหนียว เหนียวไม่ถูกนะพี่นะ
ไปเร็วหลบดิ
โอเคโอเค
เออ เฮ้ย
โอ้โห
จะแม็กวิ่งแล้ววะ
แม่งเริ่มลนลานแล้วเว้ย เปิดกูทำไมล้นล้นล้น
เรียบร้อย
ไอ้แสน
ไอ้ยี่แม่งนิ่ง
แม่งเอ้ย
เดินเดินมันแหลก
สับรอบสองพี่
กดให้ครบกดให้ครบ
3 2วิ
เออเป๋าด้วยเป๋า
มันยังเว้ยเวลายังเหลือเว้ย
เป๋าเด้ ไม่ตาย
เอาไปเร็ว
บอกให้เป๋าเรียบร้อยมึงโดนแล้ว
มุด
อย่างเกียนอ่ะ
มันสลับของเว้ยมันวิ่งจะใส่ขุดเว้ย
เฮ้ยมุดมันเขาก็มุด
มันสลับ
กดเพจ
เอากูไม่
ไม่ตายเหรอวะ14แทงคนไม่ตายเนี่ยนะ
บันแบบพลังแน่เลย
หมายถึงไอ้ได้ข่าวอะ
นั่นแหละ
ยังไงยังไง เรียบร้อยยังไงครับ สับเป๋าเลย
หายไปไหน หายเลย
มันไปรอมิลเลนเนียมชิวอะ
ไม่ตาย คัดแล้วคัดแล้ว
ไม่ทันหรอก
เออมันคัดแล้ว เรียบร้อยโลนเล็ก นี่หลับอ่ะ ยังไงยังไง
เราอยู่ใกล้เขาไปเปล่า
แทงผิดตัว
ใส่เพนด้วยจริงเว้ย
รบกวนรบกวน เป็นความคิดที่ดีนะ
กลางแลนแล้วให้เดินไม่พ้นแลนนะ
แต่ไม่ควรใส่ตลอด
ไม่
อ้าวเอมี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่
ดีครับเอมมี่เอมมี่ดูมวยเปล่า
อะไร
เนี่ยแสนวีเอสได้ข่าวว่า
แต่ไม่เลือกใคร
มันเหนียวยังวะ เฮ้ยตากล้องตากล้อง มันคัดแล้ว
เอาโง่แล้ว
เรียบร้อยเวิร์ดเวิร์ดเวิร์ดไม่เคาะหิน ต่อ
ไปเล็ก
พยานเยอะนะ มึงชิงนิ่มอายอ่ะ
ที่ไหนที่ไหนไปด้วยไปด้วย
ทานมอทานมอ
ทัน ทันมอง
ทานมอล่างซ้าย พัดแล้ว โคตรแสบแล้ว
มันต้องสลับประดับเว้ยไม่งั้นมันขุดไม่ได้
ก็ต้องสลับเหมือนกัน โอ้ไม่ตายอีกอะ
พี่อ้วน โอ้ยพอแล้ว
ยาว หายไปเลย หายไปไหน
ล่างล่าง มาแล้วมาแล้ว
เอาโง่
แทงแม่งเลย
คูณสาม
ไม่ควร
แสนแทง19,000ต่อให้คูณสามก็ 3 4 6ไม่ถึง60,000เป็นแสน
เกินนี่
เอ็มหลบหน่อยเอ็ม
ได้ข่าวลนแล้วมึง
เอ็มชิดบ้านชิดบ้านเอ็ม
เอ็มใส่ของกันกี่วะ
ได้ข่าวว่าลน
เลือกกันปะ
ลักกี้ ไม่ตาย บอกให้ใส่เป๋า
บี เล็กก็ เกียร์
หมดเลยอ่ะเอพีอ่ะ
มันปั๊มม่วงป่ะน่ะ
กดผิด
สวัสดีครับ
ดีครับ
ครับ
เออพี่โอ
เออเห็นโหน่งบ้านโหน่งโหน่งไปไหนสวัสดีครับโหน่งสวัสดีทุกคนครับ
ครับ
เอา
เห็นโหน่งป่ะเห็นโหน่งป่ะ
แพ้เหรอ
เห็นไอ
3-0
ไม่ได้เว้ย
เดียป่ะครับ
อ๋อ
ใครเตี้ยวะ แค่ตัวเองส่วนสูงเยอะก็ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นจะเตี้ยนะ อย่าเอาความสูงคนอื่นมาเป็น แบบพูดผิด อย่าเอาความสูงตัวเองมาเป็นบรรทัดฐานความสูงของคนอื่นโอเคปะ โอ้ดูดิเขาว่ายุ้ยเตี้ยทั้งที่ยุ้ยก็เป็นผู้หญิงปกติสูง160กว่าๆมันเตี้ยตรงไหนอะ
<laughs> ไม่เตี้ยหรอกครับ
เออหรือยุ้ยต้องสูง180ป่ะไปเดินแคสวอล์กแบบ เดินเฉียดเสาไฟเลยอะไรอย่างงี้ อะไร ก็มาว่าเตี้ยมา เอ้า ก็ไหนบอกคนตรงมีอะไรก็บอกมาดิเออ อยากคุยกับเขาก็บอก
แล้วน่องสูงเท่าไหร่ เอ้ยจริงป่ะ เออสูงเท่าโอ้เลยนี่หว่า
ก็แค่180
ใช่มันก็เป็นแค่ความสูงไง
เออ
<laughs> เออไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้โหดูดิ
ไปไปเดิน
หนองทำร้าย
เพื่อนเป็นคนก็ไม่อะไรหรอก
แสนแม่งเร็วจริงๆเลย
150,000เนี่ย
5 4 4 0แล้ว
ก็ออนมาดิไม่ได้ว่าอะไรเลย ออนหลายอย่างชักคอมชักเอ๋อเฮ้ย กี้เนี่ยไปถามคนนั้นอะถามตรงไปบอก โอ้อะ ก็ถามเป็นเก๋ ตรงไปนะยูอะ แกง แกงหอย หอยขมใช่ใช่ อืม
ถามใจ ตัวเอง อยากจะอยู่กับเธอและใช้ชีวิตเหมือนวันเมื่อวาน สองคน เดินบนความรัก เก็บเกี่ยวจนกลายเป็นความทรงจำมากมายเท่าไร คลื่นเวลามันซัดเรื่องราวให้พันเปลี่ยน ทางเดินของสองคนแยกจาก ของเรานั้นมันเนิ่นนาน แล้ววันนี้ฉันอยากจะย้อนวัน แต่ แล้ว ดังดอก หนึ่งครั้งแล้วก็ล่วงหล่นไป ผ่าน